วางเรียงใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่เนื้อผัดลงไปให้หมดเลยเกลี่ยให้เสมอเสมอกันสักหน่อย
หนึ่ง เกลี่ย
แล้วก็ค่อยๆเทน้ำซุปมะเขือเทศลงไปในถาดใช้ทัพพีจิ้มจิ้มจิ้มให้น้ำมันซึมลงไปให้ทั่วทั้งถาดพริกหยวกมาวางเรียงใส่เข้าไปเพื่อตกแต่งแล้วก็มะเขือเทศสดด้วยเรียบร้อย
ใช้ ให้ เอา แล้วก็ เรียบ
เอาไปอบได้จะอบโดยใช้ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะ
กล้วย ไม่ต้อง
แล้วก็อบโดยใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา
เป็น
สามสิบ นาทีและเนื้อสับอบกับมะเขือม่วงอบเสร็จเรียบร้อยน่ากินไหมคะ
และ ก็อบ
ส่วนเนี้ยก็คือข้าวหุงสไตล์ตุรกีหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละ
หน้า
จะออกสีเหลืองนิดนึงเพราะว่าเนย
จะ
แล้วก็ตักข้าวใส่จานเยอะๆหน่อย
แล้ว
จะได้ไม่ต้องลุกตักบ่อยยังไงล่ะคะ
จะได้
<laughs> นี่ก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติของตุรกีที่เอาไว้กินคู่กับอาหารต่างๆตักใส่สองถ้วย
ที่ ตัก
ให้กล้วยกับอารีเตรียมอาหารเสร็จทุกอย่าง
ให้ เตรียม
ก็นำมาวางไว้บนโต๊ะ เตรียมรับประทานได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อาริฟกินอะไรครับ
เนื้อสับอบมะเขือม่วง
เนื้อสับอบมะเขือม่วง
ใช่แล้วครับโอเค
Patlıcan musakka.
อ่าฮะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพื่อจะช่วยอาริฟนะ เพราะว่าอาริฟไม่น่าทำเป็นหรอกนะว่ามันต้องตักมาจากถาดนี้ พี่กล้วยจะช่วยอาริฟตักมาจากถาดเองนะอันนี้พริกอาริฟกินไหม พริกเนี่ย
Not chili, I can eating.
โอเค
Not spicy, I can eat.
อาริฟ เอาแค่ไหนครับเอานี่เนี่ยมันข้าวราดแกงเลยเนี่ย นะ เป็นไงครับอาริฟนี่ครับ
Mm.
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับอ่ะเอาแค่นี้ก่อนไหม just this now โอเค อืมจำน้ำเหรอ จำน้ำละ เนี่ย อร่อยไหม
อร่อย
พี่กล้วยออ hotel
Pigoek. Hotel Tuzalot.
อ่า
How you can say this? Now I test it.
อืมพันจานนะ
Evet.
มะเขือม่วง
Makomuan.
มะเขือม่วงคือพันจานนะคะ เนี่ย นี่ครับไอ้ ทำไมไม่ตอบอ่ะ ว่าอยู่ตอนเสียฮะ อะไรเนี่ยฮะ โอเค ยังไม่แน่ใจ อืมเหมือนจะดีนะ
Mm.
เหมือนจะดีนะ
Really?
ฮะ อืมอร่อยไหม
Mm. Very yummy. I don't say like very yummy.
Really?
Mm.
โอ้